การ์ตูนในตำนานที่ยิ่งใหญ่ เป็นต้นแบบให้กับการ์ตูนอีกหลายๆเรื่อง ดราก้อนบอล พบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวติดสติกเกอร์นะครับ ดราก้อนบอลภาคเด็ก ซึ่งรอบนี้เราจะเป็นภาคไหน มาครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้ติดภาพนี้ไปนะครับ คือท่านผู้เฒ่าเต่ากับเมฆสีทองเองนะครับ จะเห็นว่าท่านผู้เฒ่าเต่าของเรานั้นนะครับ ภาพร่างนี้นะครับ ติดไม่สนิทนะครับ ฝีมือยังไม่เข้าขั้นนะครับ โอเคลุ้นกันต่อไปนะครับว่ารอบนี้เราจะติดอะไรมาพบกันเลยครับ นี่เลยนะครับ จากศัตรูสู่พวกพ้องหมายเลข สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันก่อนนะครับว่าใน list รายการของเรานั้นมีหรือเปล่านะครับ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะครับ ไหนเอ่ย นี่มีด้วยนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด มา เรามาลุ้นกันเลยนะครับ สามสิบ มีครับ ว้าว หลายใบด้วย สามสิบเอ็ด ก็มีครับ เอาละครับ มา ขอวางก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าภาพนี้จะเป็นภาพอะไร นี่นะครับ ขออนุญาตปรับมุมนะครับ ลุ้นพร้อมกันกับภาพนี้ ภาพล่างครับ หนึ่ง สอง และ สาม โอ้ นี่เลยครับ เห็นแบบนี้แน่นอนครับ ใครเอ่ย เฉลยคือ อูรอนนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันที่หลังนะครับ ว่าอูรอนเป็นใครนะครับ มาดูก่อนว่าภาพนี้นั้นได้ไหม จริงๆก็ได้แหละ แต่ว่าในเมื่อเรามีหลายใบใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าภาพไหนดีนะครับ ภาพนี้ขอบหนานะครับ มีขอบบางไหม อันนี้เบี้ยวนะครับ แต่จริงภาพนี้โอเคนะ ขอดูภาพนี้ครับ แล้วก็ดูด้านล่าง หรือว่าด้านล่างไม่ตรงได้อยู่ครับทุกคน ได้อยู่งั้นขอเป็นภาพนี้ละกันนะครับ ว่าแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ มาติดแบบนี้ โอเค ติดแบบนี้ จริงๆถ้าถ้าให้เป็นขอบนี้โอ้มันหนาไปเนาะ ไม่เป็นไรเอาเหมือนเดิมครับ ไหนๆก็ไหนแล้วไหนๆแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับ ฝนกำลังตกเลยนะครับ ความยากมาอีกแล้วทุกคน อ่ะผมว่าได้แล้วแหละ อันนี้มีขอบนะครับแต่ฝั่งซ้ายไม่มีขอบ ผ่านครับ ขออันนี้ต่อเลยแล้วกัน ได้ไหมได้นะ ว่าแล้วก็ลอกเลย ลอกเลยครับ แล้วก็ เอาแล้ว เหลือบอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ติดเลย ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะ โอเคภาพนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เป็นภาพที่ไวมากๆเลยนะครับ ไวมากๆเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะโอเค มาลุ้นครับว่าตรงไหมอ่ะดูใกล้ๆครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับอ่ะมาดูครับว่าคนคนนี้คือใครนะครับคนนี้คือ อูรอนนะครับปีศาจหมูจำแรงนะครับที่คอยลักตัวเด็กสาวในหมู่บ้านนะครับมีนิสัยลามกมีวิชาแปลงร่างได้ห้านาทีนะครับ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องรอเวลานะครับต้องรออีกหนึ่งนาทีถึงจะแปลงร่างใหม่ได้นะครับบูมานะครับอาสาชาวบ้านจะปราบปีศาจ ให้นะครับโดยแลกกับ dragonball หกดาวโกคูได้ต่อสู้นะครับเอ่อโกคูได้สู้กับอูรอนสุดท้ายนะครับอูรอนก็ยอมแพ้เพราะสู้ไม่ไหวบรูมานะครับต้องการจะใช้ประโยชน์จากวิชาแปลงกายของอูรอนเลยบังคับให้อูรอนเดินทางมาด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคถ้าใครสังเกตดีๆนะครับว่าอูรอนเป็นหมูใช่ไหมครับ นี่นะครับแล้วก็หงอคงนะครับ ก็คือโกคูนั่นเองนะครับโกคู นะครับก็คือจะมี character ที่มีลักษณะ คล้ายลิงใช่ไหมครับคล้ายลิง นี่นะครับมีหางนะครับมีกระบองนะครับซึ่งจริงแล้วนะครับก็เอา เค้าโครงเรื่องนะครับมาจากเรื่องของไซอิ๋วนั่นเองนะครับซึ่งไซอิ๋วก็จะมีหงอคงใช่ไหมครับซึ่งในนี้ก็จะมีการเรียกว่าหงอคงด้วยนะครับในหนังสือในมังงะหรือในอะไรก็จะมีคนเรียกอยู่นะครับว่าหงอคง นะครับหรือโกคู นะครับอันนี้เรียกว่าซุนโกคูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี มีลิงอ่าก็คือหงอคงในเรื่องของไซอิ๋วก็จะเป็น โงกุลหรือโกคูนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหมูนี่อูรอน นะครับอูรอนหรือว่าปีศาจหมูนั่นเองนะครับก็จะเหมือนกับในไซอิ๋วนะครับที่สามารถแปลงกายได้เช่นเดียวกันนะครับลักษณะเค้าโครงเรื่องเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมเคยอ่านหนังสือหรือเคยอ่าน ข้อความอยู่นะครับว่าจริงๆแล้วโกคูนะครับหรือโงกุล ในเรื่องนี้หรือซุนโกคูนี้นะครับ ก็ เหมือนจะได้มาจาก เฉินหลงด้วยมั้งครับประมาณนั้น เฉินหลงนะครับอาจารย์ที่ที่ เป็นผู้เขียนนะครับเรื่องนี้นะครับก็จะได้ต้นแบบมาจากเฉินหลงด้วยนั่นเองนะครับที่ที่เป็นชาวจีนนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับกับปูลอนนะครับจากศัตรูสู่พวกพ้องนั่นเองนะครับเป็นสมาชิกใหม่ในการตามล่าหา dragonball นะครับโอเคพบกันต่อนะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ